ดี
มากแต่ว่าช่วงเนี้ยมันจะแบบนี้แหละแต่ว่าทานได้นะแต่ว่าอย่าทานบ่อย
ทานได้แต่อย่าทานบ่อย
แค่นั้นเองใช่ใช่
เพราะว่าเขาบอกว่ามาจากน้ำตาล
ใช่แต่ว่าคือถ้าเราแบบงดไปเลยอะมันก็ ร่างกายเรามันไม่ฉุกฉีดเนาะมันก็ไม่มีความสุขอะอะไรเงี้ยแต่ทานได้แต่แบบไม่ได้แบบทานแบบวิ่งทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
และ แต่ว่าหนูจะบอกว่าหนูทานทุกวันเลย
โอ้ก็ไม่ดีนะมันก็มันจะไม่ใช่เป็นตรงนี้ด้วยมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพอย่างอื่นด้วย
คือแบบ
เนาะ
หนูรู้แต่หนูทำไม่ได้หนูงงมาก
ใช่ใช่ ก็ติดไง
อุ้ยดู
ทำความสะอาด บ่อยๆก็คือเหมือนล้างสบู่อะไรเงี้ยหมั่นแบบว่า ทำความสะอาดเหมือนอาบน้ำก็ถูนานๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูฟอกสบู่นานๆใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ค่ะฟอกสบู่นานๆทำความสะอาดดีๆถ้าตรงไหนที่รู้สึกว่าเป็น
ได้สบู่ในแก้วก็ได้ใช่ไหมคุณนะ
ได้สบู่อะไรก็ได้ที่เราเหมือนเราทำความสะอาดเฉยๆอะ พวกนี้ถ้าเราพักผ่อนน้อยอะมันก็เป็นได้นะ
อืมพักผ่อนน้อยก็เป็นได้คุณน้าหนูมีอะไรจะบอกหนูเอาแบบว่า